มหาวิทยาลัยราชภัฏภาคใต้นะคะ ก็ได้จัดงานวันราชภัฏปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสิริชัย นามบุรีรักษาราชการแทน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันราชภัฏ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาและศิษย์เก่ากว่า หนึ่งพัน คนค่ะ ร่วมกล่าวถวายราชสดุดี และถวายคำสัตย์ปฏิญาณ โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานนามราชภัฏแทนนามวิทยาลัยครู และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี มหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งค่ะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมอันเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านค่ะ